หากกำลังมองหาร้านขาย coin ราคาถูกในเกมฟีฟ่าต้อง FIFA Ultimate Spooney Thailand ร้านขาย coin ฟีฟ่า16 และ FIFA World ราคาย่อมเยา แถมโปรโมชั่นเอาใจลูกค้าสุดขั้ว และสำหรับคอเกม FIFA Online 3 ที่อยากมีทีมสุดเทพ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟนอก เราก็พร้อมจัดให้คุณในราคาสุดมัธยัสถ์นอกจากนี้ยังมีเกม Steam และเกม Origin ส่งเร็วทันใจไม่มีการย้อมแมว อย่าลืมใช้โค้ด MEZ เพื่อรับส่วนลด 5% คอเกมคุณภาพอย่างคุณต้องไม่พลาดนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมเกม FIFA Online 3 จับแม่งมาขึ้นเขียง EP 5 แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับ EP 5 นะครับ ก็ยังอยู่กับนักเตะบาร์เซโลนาอีกเช่นเคยนะครับ นามว่าเนย์มาร์จูเนียร์หรือว่าเนย์มาร์เตอร์ซิลบาซานตอสนะครับสำหรับเนย์มาร์นะครับ วันนี้เราจะมาตีบวก 5 กันนะครับ ก็อยากจะบอกเลยนะครับว่าเนย์มาร์นะครับเป็นนักเตะที่ผมชอบที่สุดนะครับ เพราะงั้นทีมงาน Garena มึงอย่าทำร้ายกูนะ มึงอย่าให้ฟางเส้นสุดท้ายที่กูยังมีความรู้สึกดีๆกับมึงอ่ะ มันต้องฉีกขาดไปนะทีมงานนะ เข้าใจนะ โอเคครับมาครับ Neymar ครับ4+2 ครับ อย่าแตกขอร้องทีมงาน ถ้าจะมีตัวไหนสักตัวที่กูไม่อยากให้มันแตกก็คือตัวนี้แหละนะ เพราะกูชอบมันมาก นักเตะที่กูชอบที่สุดแล้วคนเนี้ยผมอยากจะบอกทุกคนหนึ่งอย่างนะครับว่าเนย์ม่าร์นะครับคือนักเตะที่ทำให้ผมมาดูฟุตบอลอย่างจริงจังนะครับ เนย์ม่าร์คนนี้แหละครับ <laughs> ก็โอเคครับ ใจเต้นอยู่ครับตอนนี้4+2 นะครับ151 ล้านนะครับ หลังจากอัปเกรดสำเร็จนะครับ ผมใช้แต้มด้วยนะครับ คือไม่อยากให้มันแตกครับ อยากให้มันติดครับ คือมูลค่ามันไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกทางใจอะนะ โอเค มาครับ Neymar 4+2 ขึ้นบวก5 151 ล้าน ใช้แต้ม 300,000 แต้ม มึงเห็นไหมทีมงาน กูใช้แต้ม 300,000 แต้มเนี่ย มึงห้ามแตกนะ มึงไม่มีสิทธิ์แตกนะทีมงานเข้าใจป่ะ เข้าใจนะ มาครับ มาครับ Neymar ครับ นับ3ครับ 1 2 3 Neymar 4+2 Neymar เนม่า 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 เนม่าครับโอ้ ย ขอบคุณครับทีมงาน เนม่าครับ4+2ติดบวก5 151 ล้านครับโอ้โห น้ำตาจะไหล ขอบคุณครับทีมงานครับที่ฟังคำร้องขอของผมนะครับขอบคุณครับ โอ้โห ไม่มีอะไรพีคกว่านี้อีกแล้วครับนี่มากครับ4+2 ติดบวก5ครับ151 ล้านครับ คือ ตอนที่แล้วอะผมเอาเนม่า3+1และมันติดบวก4ครับผมก็เลยตีบวก5เลยนะครับและแม่งติดครับโอ้โห โอ้โห ดีใจ ดีใจชิบหายเลยครับตอนนี้แบบ โอ้โห เนม่า โอเคครับก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ ใครที่อยากติดตามจับแม่งมาขึ้นเขียง EP ต่อไปนะครับก็กด Subscribe ข้างล่างกันเลยนะท่านผู้ชมครับกดกันเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ เนม่า
Me liga, mais tarde tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o chão raiar. Gata me liga, mas tarde tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, que hoje vai rolar.